ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ฟันธง12 ราศี ชาวราศีกุม ผู้ใหญ่เมตตา ฟันธงราศีในช่วงนี้ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว ผู้ใหญ่จะเมตตา นั่นคือชาวลัคนาราศีกุม พยากรณ์ระหว่างวันที่ 16-31 สิงหาคม 2567 ไปดูกันค่ะว่า หมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีกุมเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีกุม ขณะนี้ดาวเสาร์โคจรทับดวงชะตา และกำลังจะพักองศาถึง 3 พฤศจิกายน เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจากดาวอาทิตย์ที่จรมาส่องแสงในมุมเล็งชะตาดาวพุธ จรเดินหน้าในเรือนอริ พร้อมกับดาวศุกร์จรในเรือนมรณะ พูดไม่ได้ ยิ่งพูดก็ยิ่งเสียหาย ยิ่งทำก็ยิ่งได้รับผลลบ แต่ยังดีที่ดาวพฤหัสบดี โคจรเป็นปทุมเกณฑ์ การนิ่งสงบจะทำให้ผู้ใหญ่เมตตา ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ